Let's go. Moving silent, feel the violence, the incitement. I know the assignment. I'm taking over, I'm sick of mediocre. I'll be the closer, I got a different motor. I got a mission to win it, some ammunition to get it. Don't need permission to
เอาเลยครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับวันนี้อยู่กับผมลุงเฮียบ Studio อีกครั้งหนึ่งนะครับก็มากันในเซิร์ฟเวอร์ RANSTAR นะครับหลังจากที่มีคนเรียกร้องเข้ามาให้ลุงมาทำคลิปรีวิวสายหมัดนะครับว่าแนวทางการอัพ skill นะครับอัพยังไงนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับซึ่งมันเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ patch เลเวล150นะครับแต่ว่า skill เนี่ยสูงสุดถึง147เลยนะครับสำหรับสาย POW วันนี้เดี๋ยวเราจะทำการรีให้คุณผู้ชมดูนะครับว่าเป็นแนวทางนะครับว่าจะอัพ skill ยังไงนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของตัวเขาด้วยนะครับที่ให้ลุงยืมมารีวิวนะคุณผู้ชมนะ สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับก็จะเป็นพวกของโกงต่างๆนะครับซึ่งจะเป็นพวกแหวนพาวนะครับที่หายากหน่อยนะเซิร์ฟนี้แล้วก็พวกหมัดโกงพาวครับ ที่มีค่าพาวแค่196นะครับแล้วก็หมัดโกงปิ้นนะครับที่มีค่าปิ้นแค่198นะแต่สำหรับหมัดโกงพาวเนี่ยจะไปหาหมัดที่มัน แต้มเยอะกว่านี้ก็ได้นะครับแต่ขอให้เป็นธาตุรุนแรงเท่านั้นนะครับที่จะมาใส่นะครับมันจะได้ค่าพาวเพิ่ม5แล้วก็พวกแหวนสปินนะครับแล้วก็ชุดโกงสปินเดี๋ยวนะชุดโกงสปินลืมหยิบมาแป๊บนึง อ่ะเรียบร้อยครับไปเอามาเรียบร้อยแล้วชุดโกงสปินเมื่อกี้ลืม <laughs> นี่ครับเราก็ทำการไปหามานะครับของโกงต่างๆนะครับหาไม้ครบเลยนะผู้ชมนะ แล้วเราก็ทำการรีครับเดี๋ยวเราจะทำการรีนะมีรีอีแจกอยู่นะครับของเซิร์ฟนะครับเขาให้มาหรือว่าใครไม่มีก็ไปสามารถไปซื้อได้นะครับไปอุดหนุนกับพ่อค้าแม่ค้านะครับแนะนำช่อง9นะครับผู้ชมนะอย่าลืมด้วยนะช่องนี้เลยนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้ ทำการกดรีครับคุณผู้ชมครับมาดูแต้ม status กับแต้ม skill กัน ในกรณีนี้นะครับหมายความว่าตัวนี้นะครับทำ quest ครบนะวิธีการไล่ดู quest ก็ให้มาดูตรงนี้ครับเนี่ยมันจะมี quest นี้3อันเนาะ3อันแล้วก็มาเป็น quest หาแผนที่นะครับต้องมี3อันนะอันนี้คือทำ quest ย้ายโรงเรียนครบแล้วนะครับเนี่ยครบแล้ว1 2 3อันครบเลย แล้วก็เป็นพวก quest หมวยครับ quest หมวย quest หมวยไล่ให้จบนะ quest หมวย ไหนวะหาย นี่ครับ quest หมวยนะครับ11ตัวนะครับก็ไปเคลียร์ให้หมดนะครับ แล้วก็เป็น quest นี้นะครับการทดสอบครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3อันนี้คือ quest ไอที่มันได้สร้อยบท7นะต้องไปทำให้ถึงสร้อยบท7นะครับมันจะได้แต้มเพิ่มอีกนะตรงนี้นะ สำหรับอาชีพหมัดนะครับแต้ม skill มีค่ามากนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์แนวคลาสสิกนะโอเคพร้อมแล้วครับเรามาทำการรีกันดีกว่าไปเลยครับ นี่ครับก็จะได้แต้ม status นะครับรวมทั้งหมดนะครับอยู่ที่456นะครับแล้วก็แต้ม skill นะครับสูงสุดถึง237เลยนะครับสำหรับตัวนี้น่าจะสูงที่สุดแล้วนะครับเท่าที่ทำได้นะครับตัวนี้ โอเคครับเราก็จะทำการเรียนของสปินกันก่อนนะครับในส่วนของสปินเราจะใช้เป็น skill buff 2อันนี้เต็มนะครับ ลง status ปิ้นไปนะครับ183นะผู้ชมนะให้ใส่หมัดได้ครับลงไปเลย อันนี้ครับทำการใส่หมัดโกงไปนะครับก็ดูของโกงให้ดีนะครับของโกงถ้าเราไปหามาครบอะครับมันจะได้คุ้มๆนะครับรีครั้งหนึ่ง นี่ครับใส่หมัดโกงเรียบร้อยครับจากนั้นครับคุณผู้ชมครับก็ทำการเริ่มเรียน skill ได้เลยนะครับ เราก็อัพข้ามอัพผ่านเดียวนะ ก็จะเป็น skill หัวมงครับของ sprint อันนึงก่อนเลยนี่ครับ แล้วก็ขั้น4ครับ แล้วก็ skill level 27ครับของ sprint อันนี้เรียนไป แล้วก็อันนี้ขั้น2ครับ แล้วก็ skill อันดับที่5อันดับที่6นะครับก็ buff ของ เราก็แลกไปครับเรามีลูกแก้วอยู่ แล้วก็ sprint อันดับที่6นี่ครับบัตรลัดแลกไป นี่ครับเราก็จะอัพ skill นี้นะครับขั้นสุดยอดเลยนะคุณผู้ชมครับสำคัญมากครับ ก็ลง status เพิ่มไปครับ193นี่ครับแล้วก็198ครับอัพไป เรียบร้อยครับ สำคัญนะครับต้องได้ขั้นสุดยอดนะครับเพราะว่าเนี่ย status นะครับ attack value นะมันจะได้เพิ่มมา100นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นขั้น8เนี่ยมันจะได้มาแค่16เองครับ เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยอันนี้16นะอันนี้เป็น100เลยนะครับสำคัญมาก เป็น buff ที่เอาไว้ buff ให้เพื่อนได้ด้วยนะครับ buff นี้ ต่อไปครับก็จะเป็น skill นี้ครับ buff เขียวอันนี้ขั้น4ครับ อัพไปเลยครับขั้น4แล้วเราก็มาลงให้เต็มครับ skill นี้ใช้แต้ม sprint อยู่ที่172นะครับ buff ปุ๊บเนี่ยจะได้ attack damage เพิ่มมาอีก45ก็ค่อนข้างเยอะนะครับ2 buff นี้รวมกันก็ตั้ง145 damage แล้วนะครับ ต่อไปครับเราจะไปเรียนอื่นๆกันก่อนนะครับอื่นๆก็มาซื้อได้ที่ร้านเลยนะก็จะมีขายอยู่นะครับเราก็เรียนแค่ skill ที่จำเป็นครับ อัน skill ที่1ครับ skill หัวใจแล้วก็ skill buffing ครับ แล้วก็แลกไปครับลูกแก้ว12 light speed แลกไป นี่ครับอัพไปเลยครับขั้นสุดยอดหมดนะครับ3 skill นี้หลักๆ เรียบร้อยครับ3 skill ครบแล้วครับของ sprint ครบแล้วต่อไปครับเราก็จะมาเรียนของ dex กันก่อนนะครับของ dex เนี่ย ปกตินะครับเราแค่ใส่แหวนอย่างเดียวนะครับมันก็สามารถเรียน skill นี้ขั้นสุดยอดได้แล้วแหละเนี่ย นะครับเนี่ยอัพซื้อไปเลยครับเป็น skill ที่2นะอันนี้เลย เรียนไปนะครับอัพไปเลยครับขั้นสุดยอดครับ skill นี้ นี่ขนาดยังไม่ใส่แหวนนะผู้ชมนะ ได้ขั้น9เนี่ยยังไม่ต้องใส่ของโกง dex เลยครับก็สามารถอัพได้ขั้นสุดยอดแล้วนะ skill นี้หรือถ้าเกิดใครอัพไม่พอก็ไปหาแหวน dex มาใส่หาไม่ยากครับแหวน dex ต่อไปครับจะเป็น skill ของ POW และเราก็จะเน้น skill นี้นะครับอัพได้สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ขั้น2นะแล้วก็จะไล่ skill นี้ขั้นสุดยอดไล่ลงมาเลยครับสุดยอดลงมาหมดเลย แล้วก็จะเอา skill ตัดอันนี้มาด้วยนะครับ ถ้ากรณีเราเรียนเราไปทำ quest ครบมันจะสามารถอัพได้เลย พร้อมแล้วครับเราก็ไปเรียนเลย นี่ครับก็เอา skill ไป แล้วก็ใส่ของโกงพาวให้ครบนะครับก็จะมีพวกแหวนพาวนะครับ แล้วก็เราจะอัพ status ก่อนนะครับเดี๋ยวเราอัพ status ให้ได้345ก่อนเพื่อที่จะเปิด skill ขั้น1นะ เราอัพไปเลย345แล้วก็หมัดนี้ใช้366นะครับใส่ได้อยู่แล้วนะครับไปเลย345ลงพาวไปครับ ลงไป340ก่อนนะผู้ชมนะแล้วก็เอาหมัดโกงพาวมาใส่ครับ มันจะได้345พอดีนะครับเปิดขั้นที่1นะโอเคแค่นี้พอครับของพาว แล้วก็เริ่มเรียน skill ได้ครับคุณผู้ชมครับ ไหนวะ skill พาวนี่อันนี้เรียนไปแล้ว โอเค ครับขั้น4ครับ แล้วก็ skill 27พาวอัพไปด้วย อันนี้ขั้น2นะครับแล้วก็ skill อันดับที่5ครับแล้วก็ใช้ลูกแก้วแลกไป ที่5ปึ๊บแลกไป แล้วก็อันดับที่5อีกอันนึงครับลูกแก้ว skill buff ลูกตานะครับอันนี้เพิ่มแม่นยำนะก็ต้องอัพครับ แล้วก็อันนี้ skill 67ครับขั้น2ลูกแก้วที่7อัพไป ปึ๊บแล้วก็ skill พาวครับอันดับที่8 77พาว ปึ๊บ อันนี้ใช้ Sonic ขั้น2นะครับอัพไปด้วยครับ แล้วก็มาเริ่มไล่ข้างล่างลงไปนะอันนี้ใช้ skill ที่2ขั้น4โอเคนี่ครับเราก็จะเรียนไล่ไปเลยนะครับ อันดับที่10ก่อนครับเทควันโดคิกครับ แล้วก็107ครับอันดับที่11มากาเสะ แล้วก็อันนี้ใช้มากาเสะขั้น2อันดับที่12ต่อครับ อังเคิลคูดไป แล้วก็127ครับ สุดท้ายครับ skill 147นะครับอันนี้เลย signature ครับ อัพไปนะครับ อันนี้นะครับมันต้องลง status เพิ่มนะครับเพื่อที่จะอัพขั้นนะมันจะต้องใช้ status พาวอยู่ที่350นะเราก็ลงเพิ่มไปอีกครับ ปึ๊บนี่ครับที่เหลือเราก็จะเอา3-4 skill นี้ขั้นสุดยอดหมดนะคุณผู้ชมนะก็อัพไปเลยครับ แล้วก็จะเป็นพวก buff นะครับ power kick นะครับอันนี้ buff บวก damage นะครับ สำคัญเลยนะอันนี้นะครับต้องอัพขั้นสุดยอดนะครับ อัพไป จะใช้ค่า พาว225นะครับมันจะได้ attack damage เพิ่มมา 45% ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ skill buff ลูกตาครับคุณผู้ชมครับ อัพไปเลย นะครับบวกค่าแม่นยำนะครับ skill นี้ อัพขั้นสุดยอดเนี่ยมันจะบวกค่าแม่นยำขึ้นมา30เลยนะ อัพไปเลยครับ ต่อไปครับแต้ม skill มันจะเหลืออยู่ประมาณนี้นะครับเราจะเอามาทำการเปิด skill นี้ครับคุณผู้ชมครับเป็น skill 87 นะ อันดับที่ 9 นะครับ87 Attack Boost ครับอัพไป นี่ครับเราก็จะลง skill นี้ไปเลยครับมันจะได้ขั้นสูงสุดอยู่ที่ขั้น 8 นะ เอาไว้ตัด skill นะครับ เวลาเจอกัน 1-1 นะครับนี่อัพไปเลยครับขั้น 8เรียบร้อยครับ skill ก็จะเรียนอยู่ประมาณนี้นะครับ อ่ะโอเคครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการมาลง status เพื่อใส่หมัดนะคุณผู้ชมนะเราก็จะใส่ของกงพาวให้ครบครับลง status จนกว่าจะใส่หมัดได้นะครับ มันจะต้องใช้ status POW อยู่ที่3 351 นะอัพไปนี่ครับเราก็สามารถถอดใส่หมัดได้ละนะครับ อัพไปเลยนี่แบบนี้ครับ มันจะเหลือแต้ม status นะครับอยู่ที่115นะครับอันนี้แล้วแต่ว่าคุณจะเอาไปลงพาวเพิ่มหรือว่าจะเอาลงเลือดเพิ่มนะครับอันนี้ก็แล้วแต่เจ้าของตัวเขาแล้วกันผมขอไม่อัพนะเขาบอกเดี๋ยวเขาขอไปคิดก่อน นะครับก็เป็นแนวทางให้ดูประมาณนี้นะครับถ้าไปลงเลือดนะครับก็จะได้เลือดเพิ่มไปอีกประมาณ 1,600 1,700 นะครับ น่าจะถึงอ่ะน่าจะประมาณ 1,650 นะครับใส่ของครบก็น่าจะเป็น 1,700 ไปเดี๋ยวเราลองไปรีวิว skill กันดูครับผู้ชมครับไปครับนี่ครับมันก็จะมี skill ใช้อยู่ประมาณนี้นะครับนี่ครับจะมี skill เหยียบ107นะครับ skill ตัด skill นะแล้วก็147 POW ครับ นี่ครับ skill 117ประมาณนี้นี่เลย นะครับนี่มีอยู่ประมาณ5 skill หลักๆนะครับแล้วก็ skill buff skill buff ก็จะมีอยู่5 skill เหมือนกันนะครับ เป็นพวก buff damage นะครับ buff วิ่งเร็วแล้วก็ buff ความแม่นยำนะ อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางนะครับการลง status หมัดพาวนะครับ patch 150 skill 147นะคุณผู้ชมนะก็สามารถเอาไปปรับแต่งกันได้แต่ตัวละครเนี่ยบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่แต้ม status กับแต้ม skill เนี่ยสูงสุดนะครับในเกมแล้วล่ะนะครับเพราะว่าเขาทำ quest มาครบสุดๆเลยนะครับตัวนี้เลยเอามารีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูกัน ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับกดถูกใจแล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกับลุงเฮียบได้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงเฮียบ สำหรับวันนี้ลุงเฮียบก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าสวัสดีครับ
Lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I